ผล Creation มาแล้วจะเป็นยังไงไปดูกัน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะ ใครไม่กดก็ขอให้โดน และถ้าหากใครสนใจไก่ตันและผลปีศาจก็อย่าลืมไปดูที่MongU Game Center กันด้วยนะ และนี่ก็คือหน้าตาของผลปีศาจใหม่ชื่อว่าผล Creation นั่นเองบ๊ายบายนะจ๊ะน้องบาเรีย มาดูที่สกิล M1 กันก่อน พอเราคลิกเมาส์ค้างไว้เนี่ยก็จะมีไพ่ออกมากันศัตรูพุ่งเข้ามา โดยทิศทางการกันก็จะขึ้นกับการขยับเมาส์ของเราเลย ถัดไปสกิล Z Barrier Wall
ไหนว่าลบฉันออกจากเกมไปแล้วไง
เหลือแค่ชื่อนะสิแม่ว่า โดยสกิลนี้เราก็จะสามารถแปลงร่างเป็นปืนใหญ่แล้วก็พุ่งเข้าไปตุ้มดีดตัวออกมาแล้วตบไปหนึ่งทีสะใจจริงๆ ในส่วนของสกิล X เนี่ยเราก็จะสามารถเรียกมือยักษ์มาทุ่มศัตรูแล้วก็ตบไปมาแบบนี้ได้ ถัดมาสกิล C สกิลนี้เนี่ยเราก็จะสามารถสร้างตึกสูงมาครอบศัตรู แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูจากในอาคารได้ด้วย มาที่สกิล V อันนี้ก็จะมีตึกขึ้นมาเต็มเลย ถ้าโดนศัตรูเนี่ยเขาก็จะกระเด้งกระดอนไปมาระหว่างตึกนะนะ และสุดท้ายสกิล F สกิลบันไดบอกเลยว่าของดี ตามชื่อเลยก็จะเป็นการสร้างทางลาดเดินขึ้นไปบนฟ้าเรื่อยๆนะ แต่ของดีนะมันอยู่ในการกด F ค้างยังไงล่ะ พอกดค้างไว้เนี่ยเราก็จะเข้าสู่ Build Mode สามารถสร้างได้ทั้งกำแพงพื้นแล้วก็ทางลาดเลย แล้วเพื่อนๆอยากใช้ผล Creation สร้างอะไรกันก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะ และนี่คือ